สอง สิบสอง
อย่าแกล้งฉันเลย
ตาฉันแล้ว หก หก ลัคกี้ สี่ ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว สี่ ลัคกี้ เจ็ด เจ็ด ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มตามการ์ด Lucky ห้า ตาฉันแล้ว สิบ แปด สิบเอ็ด Lucky เจ็ด ฮ่าฮ่า ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ฮ่าฮ่า ห้า แปด ฮ่าฮ่า ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน Lucky สิบสอง ใช้การ์ดแบ่งเงิน ฮ่าฮ่า ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง สิบเอ็ด เจ็ด ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดช่วยจ่าย อย่าเอาเงินฉันไป ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม Lucky เจ็ด ฮ่าฮ่า เก้า Lucky หก ตาฉันแล้ว หก Lucky
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ใช้การ์ดช่วยจ่ายเพิ่มเงิน
ใช้การ์ด ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
อย่าเอาเงินฉันไป ชนะแล้ว